สวัสดีค่ะนักศึกษาและท่านผู้ฟัง รายการที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้เป็นรายการเพื่อการศึกษา สาขาวิชาวิทยาการจัดการ ประกอบชุดวิชา 31402 การจัดการทรัพยากรอาคารเรื่อง งานดูแลบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ระบบป้องกันอัคคีภัย และระบบดับเพลิง ผลิตรายการโดยสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นักศึกษาและท่านผู้ฟังคะ การจัดการทรัพยากรอาคาร นอกจากจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของตัวอาคารแล้ว ยังต้องมีความเข้าใจในงานดูแลบำรุงรักษาระบบภายในอาคารด้วยนะคะ งานดูแลบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ระบบป้องกันอัคคีภัย และระบบดับเพลิง จะมีกระบวนการและวิธีการบำรุงรักษาอย่างไรนั้น รายการในวันนี้ได้เรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ ดร.สมศักดิ์ ชัยพินันท์ ท่านเป็นอาจารย์จากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะมาให้ความรู้กับเราค่ะ ก็ขอเริ่มที่จะเรียนถามอาจารย์ก่อนเลยนะคะว่าความสำคัญของการบำรุงรักษาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ของทุกอย่างเมื่อมีการใช้งานไปย่อมมีการสึกหรอ ในการจัดการหรือดำเนินการให้สิ่งของที่มีการสึกหรอนั้นกลับมีสภาพที่มีความพร้อมในการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้ง จะเรียกว่าการบำรุงรักษา การใช้งานในอาคารทั่วไปก็เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารเอง ตัวงานระบบในอาคาร ซึ่งได้แก่ระบบไฟฟ้า ระบบป้องกันอัคคีภัย ระบบดับเพลิง ระบบวิศวกรรมเครื่องกลทั่วไป และระบบสุขาภิบาล ซึ่งในแต่ละระบบจะมีเครื่องจักรและอุปกรณ์ประกอบอาคารจำนวนมาก ซึ่งทั้งตัวอาคาร เครื่องจักรและอุปกรณ์ประกอบอาคารของระบบต่างๆ เมื่อมีการใช้งานไปย่อมเกิดการสึกหรอขึ้น ดังนั้น การบำรุงรักษาจึงมีความสำคัญอย่างมาก เพราะการบำรุงรักษาที่ดีจะทำให้ตัวอาคารยังมีสภาพที่ดีอยู่ และทำให้เครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆ ยังคงสามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด มีการหยุดการทำงานจากความไม่สมบูรณ์ของเครื่องจักรอย่างไม่คาดคิดมาก่อนน้อยที่สุด
ค่ะ เราต้องมาดูกันต่อเลยนะคะว่าในเรื่องของกระบวนการวิธีการของการบำรุงรักษานั้น จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างต้องเรียนถามอาจารย์ค่ะ
กระบวนการของการบำรุงรักษามักจะประกอบด้วยขั้นตอนต่อไปนี้คือ 1. การดูแลรักษาเครื่องจักร เป็นขั้นตอนหนึ่งของการยืดอายุการใช้งานเครื่องจักร การดูแลรักษาเครื่องจักรจะต้องทำเป็นประจำและทำตามหลักการทางวิศวกรรมที่เหมาะสมกับเครื่องจักรนั้น ตัวอย่างเช่นการทำความสะอาดและการหล่อลื่นเป็นต้น 2. การตรวจสภาพการทำงาน จะหมายถึงการตรวจสังเกตพินิจการตรวจด้วยอุปกรณ์ที่เหมาะสมว่าการทำงานเครื่องจักรยังเป็นปกติหรือไม่ เพราะการทำงานที่ปกติของเครื่องจักรมักจะส่งผลให้เครื่องจักรเกิดเสื่อมสภาพเร็วขึ้น สภาพการทำงานที่ตรวจสอบอาจเป็นการสั่นสะเทือน ความร้อน ความดัน และเสียง เป็นต้น 3. การซ่อมแซมเป็นสิ่งสุดท้ายในกระบวนการบำรุงรักษา การซ่อมแซมจะหมายถึงการทำให้เครื่องจักรที่ชำรุดเสียหายกลับสู่สภาพการใช้งานได้ดีเหมือนเดิม หากมีการดำเนินการบำรุงรักษาในขั้นตอนที่ 1 และ 2 ดูแลรักษาการตรวจสภาพการทำงานได้ดี และเหมาะสมจะช่วยลดงานซ่อมแซมลงไปเป็นจำนวนมาก ส่วนวิธีการบำรุงรักษาขั้นพื้นฐานนั้น ในที่นี้สามารถแบ่งเป็น 4 วิธีคือ การบำรุงรักษาแบบซ่อมแซม เป็นการเข้าไปทำการซ่อมแซมเครื่องจักรหลังจากที่เครื่องจักรเกิดความเสียหายแล้ว ซึ่งจะเหมาะสมที่ใช้สำหรับเครื่องจักรที่ไม่มีความสำคัญต่อการผลิตมาก เครื่องจักรหรือชิ้นส่วนเครื่องจักรมีราคาถูก ซ่อมแซมง่าย หาอะไหล่มาเปลี่ยนทดแทนได้ง่าย 2. การบำรุงรักษาแบบตามกำหนดเวลา จะเป็นการเข้าทำการบำรุงรักษาเครื่องจักรแต่ละเครื่องในช่วงระยะเวลาที่ถูกกำหนดมาอย่างสม่ำเสมอ 3. การบำรุงรักษาแบบตามสภาพ เป็นการบำรุงรักษาที่เน้นอยู่ที่การคอยตรวจสอบสภาพการทำงานของเครื่องจักร และจะเข้าทำการบำรุงรักษาต่อเมื่อได้ตรวจสอบพบว่าจะเริ่มเกิดความเสียหาย หรือมีแนวโน้มจะเริ่มเกิดความเสียหาย 4. การบำรุงรักษาแบบพัฒนาเป็นการวิเคราะห์ปัญหาการทำงานเครื่องจักรที่ก่อให้เกิดการเสียหายของเครื่องชิ้นส่วนเป็นประจำเพื่อแก้ไข และทำการออกแบบเปลี่ยนแปลงลักษณะการทำงาน ลักษณะการติดตั้ง หรือลักษณะการทำงานของชิ้นส่วนเครื่องจักรใหม่ เพื่อลดปัญหาของการเกิดความเสียหายดังกล่าว
เมื่อเราทราบว่ากระบวนการรักษานั้นมีความสำคัญ แล้วก็มีกระบวนการวิธีการกันไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาถามต่อกันเลยค่ะในเรื่องของงานดูแลรักษาระบบไฟฟ้า ระบบป้องกันอัคคีภัย แล้วก็ระบบดับเพลิง โดยอยากจะเริ่มที่ระบบแรกก่อนเลยนะคะ คือว่าในเรื่องของงานดูแลรักษาระบบไฟฟ้านั้นจะครอบคลุมงานดูแลส่วนใดบ้าง อยากให้อาจารย์ช่วยให้ความกระจ่างด้วยค่ะ
งานดูแลระบบไฟฟ้าจะครอบคลุมงานดูแลระบบไฟฟ้าทั่วไป ระบบไฟฟ้าฉุกเฉิน และระบบอาคารอัตโนมัติ ระบบไฟฟ้าทั่วไปยังสามารถแบ่งต่อไปเป็น 1. ระบบไฟฟ้ากำลัง ซึ่งได้แก่ระบบไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายกระแสไฟฟ้าสู่อุปกรณ์ต่างๆในอาคาร ที่ไม่ใช่ระบบไฟฟ้าแสงสว่างและระบบสื่อสาร 2. ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ได้แก่ระบบไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าแสงสว่าง 3. ระบบสื่อสาร ได้แก่ระบบที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร เช่นระบบโทรศัพท์ ระบบโทรทัศน์วงจรปิด ระบบโทรทัศน์วงจรรวม และระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ระบบไฟฟ้าฉุกเฉิน ระบบไฟฟ้าฉุกเฉินจะเป็นระบบที่มีไว้เพื่อให้สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าไปสู่อุปกรณ์ที่จำเป็นในระหว่างที่ระบบไฟฟ้าปกติเกิดดับลง นอกจากนั้นระบบไฟฟ้าฉุกเฉินยังรวมถึงระบบไฟฟ้าที่ใช้ในกรณีที่เกิดเพลิงไหม้ หรือเกิดภาวะฉุกเฉิน หรือมีการตัดกระแสไฟฟ้าจากวงจรไฟฟ้าในระบบไฟฟ้าปกติ ระบบจ่ายไฟฟ้าฉุกเฉินจะจ่ายไฟฟ้ามาจากแหล่งไฟฟ้าที่มาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ หรือมาจากแบตเตอรี่ ระบบอาคารอัตโนมัติ ระบบอาคารอัตโนมัติเป็นระบบควบคุมและบันทึกการทำงานของระบบต่างๆของอาคาร โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะทำให้การใช้งานของระบบของอาคารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ งานดูแลบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าทั่วไป ระบบไฟฟ้าทั่วไปของอาคารจะประกอบด้วยหม้อแปลงไฟฟ้า ห้องไฟฟ้าเมน ตู้ไฟฟ้า อุปกรณ์ความปลอดภัยสำหรับวงจรไฟฟ้า เช่นสวิตช์เกียร์ เซอร์กิตเบรกเกอร์ ฟิวส์ สวิตช์ตัดต่อ อุปกรณ์ป้องกันกระแสเกิน contactor และรีเลย์เป็นต้น ระบบต่อลงดิน ระบบสายไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง และระบบสื่อสาร งานดูแลบำรุงรักษาจะมีรายละเอียดแตกต่างกันในแต่ละอุปกรณ์ในระบบ แต่โดยหลักๆก็คือ การตรวจและดูแลอุปกรณ์ต่างๆ ในระบบให้สามารถมีสภาพการทำงานที่ดีอยู่ เช่นการทำความสะอาด การดูแลขั้วต่อทางไฟฟ้าให้มีการยึดจับที่แน่นหนา การตรวจสภาพของน้ำมันเครื่องของหม้อแปลงไฟฟ้าแบบแช่น้ำมัน การตรวจสอบอุปกรณ์ระบายความร้อนเป็นต้น สำหรับงานดูแลบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าฉุกเฉินและระบบอาคารอัตโนมัติ งานดูแลบำรุงรักษาไฟฟ้าฉุกเฉิน ในที่นี้จะเน้นในส่วนของระบบจ่ายไฟฟ้าฉุกเฉินเป็นหลัก อุปกรณ์หลักในระบบจ่ายไฟฟ้าฉุกเฉินคือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและแบตเตอรี่ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าจะต้องมีการเดินเครื่องเพื่อทดสอบการทำงานของระบบไฟฟ้าฉุกเฉินเป็นระยะระยะ ทำการตรวจสอบอุปกรณ์พวกสวิตช์ตัดต่อหรืออุปกรณ์ควบคุมที่ใช้ในการเปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟฟ้าทั่วไป มาเป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้าฉุกเฉินว่าสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ หากมีปัญหาก็ต้องทำการแก้ไข สำหรับระบบอาคารอัตโนมัติ การดูแลบำรุงรักษาจะแบ่งเป็นส่วนของซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ส่วนของซอฟต์แวร์จะต้องมีการตรวจสอบการทำงานระบบซอฟต์แวร์ในการเก็บข้อมูล และประมวลผลเป็นระยะระยะตามข้อตกลง เพื่อให้แน่ใจว่าระบบอาคารอัตโนมัติสามารถทำงานได้ถูกต้องตามที่ได้ออกแบบไว้ งานดูแลบำรุงรักษาในส่วนที่ 2 คือส่วนของฮาร์ดแวร์ คือทำการตรวจสอบสภาพของสายสัญญาณที่เดินจากแผงควบคุมกลางไปยังตัวตรวจรู้ต่างๆ ตรวจสอบสภาพของตัวตรวจรู้ต่างๆ และสภาพการทำงานว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีและใช้งานได้ หากมีปัญหาเกิดความชำรุดให้รีบเปลี่ยนแก้ไขให้สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม
ที่อาจารย์ได้อธิบายไปแล้วนั้นนะคะ เป็นงานดูแลรักษาระบบไฟฟ้าที่ครอบคลุมทั้งในระบบไฟฟ้าทั่วไป ระบบไฟฟ้าฉุกเฉิน แล้วก็ระบบอาคารอัตโนมัตินะคะ ซึ่งในลำดับถัดมาเนี่ยคงต้องเรียนถามอาจารย์ค่ะ ในเรื่องของงานดูแลบำรุงรักษาระบบป้องกันอัคคีภัย ว่าต้องพิจารณางานดูแลบำรุงรักษาครอบคลุมส่วนใดบ้าง
ระบบป้องกันอัคคีภัยถือเป็นระบบสำคัญมากระบบหนึ่งของอาคารในการป้องกันการเกิดเพลิงไหม้ ระบบป้องกันอัคคีภัยจะประกอบด้วยระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ระบบป้องกันฟ้าผ่า ระบบลิฟต์พนักงานดับเพลิง ระบบสื่อสารฉุกเฉิน ระบบไฟฟ้าฉุกเฉิน ระบบไฟฟ้าแสงสว่างฉุกเฉิน และโคมไฟป้ายทางออกฉุกเฉิน ศูนย์กลางสั่งการดับเพลิงและระบบควบคุมควันไฟ ระบบป้องกันอัคคีภัยจะทำงานต่อเมื่อเกิดเพลิงไหม้เท่านั้น ดังนั้นการดูแลบำรุงรักษาของระบบป้องกันอัคคีภัยให้สามารถใช้งานได้ดีเมื่อมีความต้องการ จึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก เริ่มต้นด้วยงานดูแลบำรุงรักษาระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ อุปกรณ์ต่างๆในระบบจะต้องมีการตรวจสอบและทดสอบเป็นประจำตามคำแนะนำของผู้ผลิต เช่นอุปกรณ์แจ้งเหตุด้วยเสียง อุปกรณ์แจ้งเหตุด้วยมือ อุปกรณ์ตรวจจับความร้อน อุปกรณ์ตรวจจับควันไฟ และอุปกรณ์ตรวจจับเปลวไฟ ในระยะเวลาที่ต้องไม่น้อยกว่า 1 ครั้งต่อปี สำหรับอุปกรณ์ควบคุมระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้จะต้องตรวจสอบอย่างน้อยทุก 6 เดือน ในส่วนของการทำงาน ฟิวส์อุปกรณ์เชื่อมโยงหลอดไฟฟ้า สัญญาณต่างๆที่ใช้แสดงสถานะการเกิดเพลิงไหม้ หากพบว่ามีส่วนใดชำรุดต้องทำการแก้ไข สำหรับแบตเตอรี่จะต้องทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ตามช่วงเวลาที่ผู้ผลิตแนะนำและระหว่างการใช้งานจะต้องทำการทดสอบแบตเตอรี่เป็นระยะระยะ หากแบตเตอรี่เกิดการชำรุดไม่สามารถอัดประจุไฟฟ้าให้แบตเตอรี่มีแรงดันตามข้อกำหนดของผู้ผลิตได้ ให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ทันที ส่วนงานที่ 2 คืองานดูแลบำรุงรักษาระบบป้องกันฟ้าผ่า ต้องมีการตรวจสอบอุปกรณ์วงจรป้องกันฟ้าผ่าตามข้อกำหนดของผู้ผลิตหรือปีละ 2 ครั้งและต้องตรวจเพิ่มเติมหลังเกิดฟ้าผ่า งานดูแลบำรุงรักษาระบบลิฟต์พนักงานดับเพลิงนั้นขอให้ไปดูรายละเอียดในงานดูแลบำรุงรักษาลิฟต์ งานดูแลและบำรุงรักษาระบบสื่อสารฉุกเฉินจะต้องทำการตรวจสอบการทำงานของระบบเป็นระยะระยะอย่างสม่ำเสมอ ทดสอบฟังความชัดเจนของเสียงการติดต่อถึงกันระหว่างอุปกรณ์สื่อสาร งานดูแลบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าฉุกเฉินจะต้องทำการทดสอบเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทุกสัปดาห์และตรวจดูการจ่ายไฟฟ้าฉุกเฉินเข้าสู่ระบบป้องกันอัคคีภัยว่าถูกต้องเรียบร้อยไหม งานดูแลบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าแสงสว่างฉุกเฉินและโคม ไฟป้ายทางออกฉุกเฉินจะต้องมีการทดสอบและตรวจสอบสภาพการใช้งานระบบไฟฟ้าสว่างแสงสว่างฉุกเฉินและโคมไฟป้ายทางออกฉุกเฉินเป็นระยะระยะโดยทำการจ่ายไฟฟ้าฉุกเฉินหรือทำการดับไฟเพื่อตรวจดูสภาพการทำงานของไฟฟ้าแสงสว่างฉุกเฉินและโคมไฟป้ายทางออกฉุกเฉินว่าอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีหรือไม่เป็นเวลาต่อเนื่องตามกำหนดเวลา หากพบมีปัญหาต้องรีบทำการแก้ไข สำหรับงานดูแลและบำรุงรักษาศูนย์สั่งการดับเพลิง ต้อง ทำการตรวจสอบการทำงานของอุปกรณ์การสั่งการดับเพลิงเป็นระยะระยะว่ายังใช้งานได้ถูกต้อง งานดูแลรักษาระบบควบคุมควันไฟ ในระบบควบคุมควันไฟนั้นจะต้องมีพัดลมที่ใช้ในระบบได้แก่พัดลมอัดอากาศสำหรับบันไดหนีไฟพัดลมสำหรับโถงลิฟต์พนักงานดับเพลิงและพัดลมระบายควัน เนื่องจากระบบควบคุมควันไฟเหมือนกับระบบดับเพลิงตรงที่ว่าในเวลาปกติระบบจะไม่ทำงานระบบจะทำงานเฉพาะเมื่อเกิดเพลิงไหม้ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่ระบบควบคุมควันไฟจะต้องมีความพร้อมที่จะสามารถทำงานตามที่ได้ออกแบบได้เสมอเมื่อต้องการ งานดูแลบำรุงรักษาจะประกอบด้วยการตรวจสอบเป็นระยะด้วยการตรวจพินิจถึงสภาพของพัดลม สายพาน มอเตอร์ สภาพของสายไฟฟ้าและขั้วต่อและอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ ว่ามีการชำรุดหรือไม่ หากพบว่ามีการชำรุดให้รีบทำการแก้ไข และในช่วงเวลาที่มีการทดสอบระบบดับเพลิง ให้ดำเนินการตรวจสอบการควบงานของระบบควบคุมควันไฟด้วย การตรวจสอบเริ่มต้นที่ตรวจสอบว่าการจ่ายไฟฟ้าฉุกเฉินให้ระบบควบคุมควันไฟ นั้นพัดลมในระบบสามารถทำงานได้ ตรวจสอบจุดเชื่อมต่อกับระบบสัญญาณแจ้งเหตุอัคคีภัย โดยลองกระตุ้นให้ระบบแจ้งเหตุอัคคีภัยทำงานและตรวจสอบว่าพัดลมสามารถทำงานได้ และสำหรับระบบอัดอากาศในบันไดหนีไฟ ต้องทำการทดสอบระบบในขณะที่ระบบยังไม่ทำงาน และระบบเริ่มทำงาน ว่าสามารถกันควันไฟลามเข้าสู่ปล่องบันไดหนีไฟ ในกรณีที่มีการเปิดประตูค้างไว้ด้วยจำนวนประตูตามที่ระบบได้ออกแบบไว้ เช่น เปิดไว้ 3 ประตู และยังสามารถออกแรงเปิดประตูเข้าสู่บันไดหนีไฟได้ สำหรับระบบอัดอากาศสำหรับโถงลิฟต์พนักงานดับเพลิง ที่ประตูเปิด เหมือนบันไดหนีไฟ หรือแบบที่ประตูเปิดโดยใช้ผลักออกเมื่ออยู่ภายในโถงลิฟต์ การทดสอบดำเนินการในลักษณะเดียวกันกับการทดสอบระบบอัดอากาศสำหรับบันไดหนีไฟ ต่างกันตรงที่วิธีการที่จะเปิดประตูค้างไว้ในขณะทำการทดสอบ
ที่อาจารย์ได้อธิบายไปแล้วนั้นนะคะ อาจารย์ก็ได้พูดถึงงานดูแลรักษาระบบป้องกันอัคคีภัย ทีนี้เราคงจะต้องมาดูในส่วนของการดูแลบำรุงรักษาระบบดับเพลิงค่ะ ว่างานดูแลบำรุงรักษาระบบดับเพลิงนั้น จะต้องดูในส่วนใดบ้าง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหากับตัวอาคารได้ค่ะ
ระบบดับเพลิงเป็นระบบที่ถูกออกแบบเพื่อใช้ในการดับเพลิงที่เกิดขึ้นในอาคาร ซึ่งโดยหลักๆ ระบบดับเพลิงในอาคารจะประกอบด้วยเครื่องดับเพลิงแบบมือถือ ระบบดับเพลิงด้วยน้ำโดยใช้สายฉีดน้ำดับเพลิง ระบบดับเพลิงด้วยน้ำโดยใช้หัวกระจายน้ำ ซึ่งระบบดับเพลิงดังกล่าวจะประกอบด้วยอุปกรณ์ต่างๆ เช่นระบบท่อ เครื่องสูบน้ำดับเพลิง สายฉีด หัวกระจายน้ำ และอุปกรณ์ประกอบอื่นๆ ระบบดับเพลิงเป็นระบบที่ต้องทำงานในลักษณะเดียวกับระบบป้องกันอัคคีภัยคือการใช้งานของระบบจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเกิดเพลิงไหม้เท่านั้น ไม่ได้มีการใช้งานเป็นประจำ ดังนั้นงานดูแลและบำรุงรักษาของระบบดับเพลิง จึงเป็นการทดสอบและตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆของระบบตามกำหนดเวลา เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าระบบดับเพลิงสามารถทำงานได้เมื่อเกิดเพลิงไหม้ เริ่มต้นที่เครื่องสูบน้ำดับเพลิง ต้องทำการเดินเครื่องทดสอบเครื่องสูบน้ำดับเพลิงและอุปกรณ์เป็นประจำ พร้อมทั้งตรวจสอบและซ่อมบำรุงตามความจำเป็น เพื่อให้เครื่องสูบน้ำดับเพลิงซึ่งอาจเป็นแบบขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล หรือเป็นแบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า อยู่ในสภาพที่พร้อมจะใช้งานได้อยู่เสมอ การทดสอบเครื่องสูบน้ำดับเพลิง ให้ทำเป็นประจำอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง โดยจัดให้เครื่องสูบน้ำดับเพลิงทำงานที่อัตราเร็วรอบ ใช้งานในด้วยระยะเวลาอย่างน้อย 30 นาที โดยมีรายละเอียดของการทดสอบเช่น การตรวจสอบชุดควบคุมการทำงานของเครื่องสูบน้ำ ตรวจสอบแบตเตอรี่ ตรวจสอบระบบหล่อลื่น เป็นต้น หลังจากการทดสอบเดินเครื่องแล้วจะต้องจัดให้มีการทำรายงานสรุปผลการทดสอบเครื่องสูบน้ำดับเพลิงพร้อมอุปกรณ์ประกอบ หัวรับน้ำดับเพลิง การตรวจสอบหัวรับน้ำดับเพลิงควรได้รับการตรวจสอบเดือนละ1ครั้ง โดยตรวจสอบว่าฝาครอบและปลั๊กอยู่ครบ หัวต่อสายรับน้ำอยู่ในสภาพที่ดี ลิ้นการกลับอยู่ในสภาพที่ดี ไม่มีน้ำรั่วซึม สำหรับถังน้ำดับเพลิง ให้ตรวจสอบระดับน้ำในถังเดือนละครั้ง ตรวจสอบสภาพทั่วไปของถังน้ำ สายฉีดน้ำดับเพลิงและตู้เก็บสายฉีด ให้ตรวจสอบตู้เก็บสายฉีดเดือนละ1ครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าอุปกรณ์ฉีดน้ำดับเพลิงอยู่ครบ และอยู่ในสภาพที่ดี ตรวจสอบสายฉีดน้ำดับเพลิงแบบพับแขวนหรือแบบม้วนสาย และหัวฉีดว่าอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีน้ำรั่วซึม ระบบหัวกระจายน้ำ ดับเพลิง หัวกระจายน้ำดับเพลิงจะต้องได้รับการตรวจสอบด้วยสายตาเป็นระยะระยะอย่างสม่ำเสมอ สภาพหัวกระจายน้ำต้องไม่ผุกร่อนหรือชำรุดเสียหาย ทำการเปลี่ยนหัวกระจายน้ำดับเพลิงที่เสียหาย หัวกระจายน้ำดับเพลิงที่ใช้งานเป็นเวลา 50 ปีจะต้องสุ่มหัวกระจายน้ำดับเพลิงไปทดสอบการทำงานในห้องทดสอบ และต้องกระทำในลักษณะเดียวกันนี้ทุก 10 ปี นอกจากนี้ต้องทดสอบและตรวจสอบอุปกรณ์ประกอบของระบบหัวกระจายน้ำดับเพลิงอื่นๆ ส่วนสุดท้ายคือเครื่องดับเพลิงชนิดมือถือ ให้ตรวจสอบความดันเครื่องดับเพลิงชนิดมือถือในกรณีที่มีมาตรวัดความดัน ว่ามีความค่าความดันในสภาพปกติหรือไม่ ดูสภาพอุปกรณ์ประกอบว่ามีการชำรุดเสียหายหรือไม่ ตรวจสอบชนิดเครื่องดับเพลิงชนิดมือถือว่าถูกต้องตามประเภทของเชื้อเพลิงที่อาจเป็นสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ ตรวจสอบว่ามีสิ่งกีดขวางต่อการเข้าถึงเครื่องดับเพลิงชนิดมือถือ หรือติดตั้งเครื่องดับเพลิงชนิดมือถือในตำแหน่งที่เข้าถึงได้ยากหรือไม่ สังเกตเห็นได้ง่ายไหม และทุกๆ 5 ปีเครื่องดับเพลิงแบบมือถือจะต้องทดสอบการรับความดัน เพื่อพิจารณาว่ายังสามารถใช้งานได้หรือไม่
ทั้งหมดนั้นเป็นสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับงานดูแลบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ระบบป้องกันอัคคีภัย แล้วก็ระบบดับเพลิง ซึ่งท่านอาจารย์ได้อธิบายถึงแต่ละงานเลยนะคะว่าครอบคลุมส่วนใดบ้าง รวมทั้งก็ได้เห็นถึงวิธีการดูแลบำรุงรักษางานทั้ง 3 ระบบ สุดท้ายต้องขอบคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ